วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับนี่ ตอนเช้าๆสวัสดีครับ อ่ะ วันนี้เสี่ยชิดพามาทำอะไรก็ไม่รู้นะแต่เช้าเลย จะเอาหกล้อ ไปไหนก็ไม่รู้นะ นี่บอกว่าอยากลองทดสอบขึ้นดูครับ ว่ามันจะขึ้นสบายไหม เดี๋ยวให้ปั๊มลมก่อนครับ นี่ก็ ยกล้อรอครับ ทดสอบดูครับว่าระยะมันประมาณไหนนะ ถ้าขึ้นรถที่มันต่ำๆผมว่าต้องหาอะไรมาลองท้ายครับ เพราะว่าท้ายมัน จะเชิดนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวกันชนจะเสียหายได้ครับ เดี๋ยวจะลองเอาหกล้อขึ้นดูนะครับนี่ ทดสอบครับทดสอบ สมรรถนะก่อนครับนี่ ก่อนที่เราจะไปรับงานนะครับ มีงานเข้ามาครับให้ขนย้ายเกรดเดอร์ จะลองดูก่อนนะพี่น้อง เพราะเราก็ไม่เคยมีครับ โอ้ขึ้นสบายเลยนะ เอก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  โอ้ นี่ ขึ้นง่ายครับสบายสบายเลยถ้ารถสตาร์ทไม่ติดอะไรไม่ติดก็เราจะใช้วินดึงครับ ว่าตัวนี้มีอุปกรณ์เสริมมาก็คือวิน นี่ครับเป็นวิน แล้วก็ตัวเครนนะครับ หรือว่าเฮียบ ใช้งานได้หลากหลายครับ ตัวนี้ครับ ก็ถ้าพี่ๆน้องๆ FC นะครับ ที่มีงานขนย้าย งานยกงานย้าย ที่อยู่ ที่อยาก ใช้บริการนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ครับ ที่เบอร์โทรครับ 0828696263 ครับ นี่โทรหา ป๋าโดยตรงเลยนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ป๋าสุนครับ เดี๋ยวว่างๆเราก็จะลอกสติกเกอร์ออกครับข้างหน้า เดี๋ยวจะแปะใหม่ เอาขาลงดิ ดูทรงหน่อย แต่ลงพร้อมกันได้เลยครับเสมอเสมอ ยกได้สูงพอสมควรนะครับนี่ หกล้อนี่ถอดฝาครอบออกไปนี่ดูไม่ได้เลยนะครับรถ อันนี้วิ่งงานหน้าฝนครับเสียเคสเขาถอดออกครับกลัว จะมีตำหนิ แล้วถ้าเอาลงไม่ต้องยกล้อหนู
ได้
โอ้
ได้อยู่แต่มันจะติดกันชนไหมล่ะ
ว้า ต้องลองแล้วโย ได้ไหม
พอดี
ว้าพอดีเป๊ะเลย
50 ล้อไม่ได้ ล้อต้อง
ก็10 ล้อต้องยกขึ้นเหมือนตะทิมแกทำอ่ะตั้งขึ้น10ล้อนี่เราไม่ต้องพับสุดครับพับแต่ครึ่งหนึ่งครับ แล้วเอาโซ่รัดตรงนี้นี่ หัวน็อตรัดโซ่มันจะมีโซ่เกาะไว้ <coughs> ขับวนรอบนึงเนี่ย
นะ
ขับวนดูทรงดิ
ส่วนดูจบ ใช่
ไป
เก็บ
เก็บเท้าช้างก่อนครับ ก็จะมีงานขนย้ายรถเกี่ยวครับตอนนี้ ขนย้ายรถเกี่ยว อีก 3-4 วันก็จะไปส่งอยู่อุดรนะครับ นี่ ป๋าทิมแกให้งานมาแล้ว ไป <laughs> แม่เห็นแม่เห็นไหม <laughs>
ทำคอนเทนต์ ทำคอนเทนต์
เดี๋ยวจะให้สคิดลองขับดูครับ เสียงนิ่งเงียบดีครับตัวนี้ ตอนไปย้ายถังนี่ขับแป๊บเดียวครับ ระยะทาง 70-80 โลนี่ ใช้เวลานิดเดียวเอง เป็นรถล่องนะพี่น้อง รถล่องขับสบายครับ ติดสายไฟบ่หำ ก็ได้การอยู่ครับ ได้การอยู่ โอเค แล้วสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ นี่ <laughs> โซ่ไม่ได้ล็อกเลยครับ โยกเยกโยกเยกเลย ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามครอบครัวของผมด้วย นี่ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกก็ฝากพี่ๆน้องๆชาว FC ครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ